สวัสดีค่ะ หนูชื่อกอมุนนะคะ เมื่อวันนี้ตอนเช้าหนูได้มาปั้นสิ่งนี้เลยค่ะ อันนี้คือสวนนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือแม่น้ำนะคะ ซึ่งแม่น้ำหนูทำมาจากหินค่ะ ตรงภูเขาต้นไม้ทุกอย่างนะคะ <coughs> ทำมาจาก ดินเหนียวหมดเลยค่ะ อันนี้ก็คือหินนะคะ หินอันนี้ได้เอามาติดด้วยกันกับดินเหนียวข้างในค่ะ อันนี้ก็คือต้นไม้นะคะ อันนี้ก็คือเป็ดนะคะ อันนี้แม่เป็ดกำลังนั่งฟักไข่อยู่นะคะ อันนี้ก็คือลูกเป็ดค่ะ อันนี้คือลูกนก
อืม
อันนี้ก็คือนก
เอานกบนต้นไม้ใช่ไหมคะ
นกบนต้นไม้ค่ะ อันนี้ก็คือต้นไม้นะคะ อันนี้ก็คืออันแรกที่หนูทำนะคะแล้วก็มีอันที่สองค่ะ ก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการน้ำชา หนูเนี่ยตั้งใจจะทำให้อันนี้เนี่ยตอนแรกเป็นภูเขานะคะ แล้วก็ตรงกาน้ำชาเนี่ยเหมือนกาน้ำชายักษ์ที่มีชานะคะ ตกลงมาแล้วชาเนี่ย ก็ไหลลงมาให้กลายเป็นภูเขาไฟนะคะ อันนี้ก็คืออันที่หนูทำเอาไว้นะคะ หนูก็ทำได้เอาไว้สองอันนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดที่หนูได้ทำวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ